เรื่องล่าสุดที่มีเขาโพสต์ลงไปไง
เออ
คือจะซื้อกระเป๋าให้แต่ว่าวันนั้นน่ะก็คือเดินลงมาแล้วว่าอุ้ยเห็นช็อปบาเลน
เออ อู้
ลูก แม่ซื้อให้คนละใบ
เราก็โอ้โหราคามันแพงเกินไปปะ
แพงมากไปนั้นน่ะ
ก็ใช้ไงแล้วเราเป็นเด็กเราก็เกรงใจนึกออกปะ
เออ
ก็ทำเป็นเลือกเป็นเป็นพักอะเลือกรักเลือกรัก
อีมิก็เดินมาเลย
มึงจะเอาไหมเนี่ยสรุป
ก็เลยบอกว่างั้นมึงก็ให้ป๊าป๊าเขาซื้ออันนี้สิของเขาออฟฟิศใหม่ก็นึกถึงส่วนรวมนึกออกป้าเราก็เอองั้นให้ป๊าป๊าไปซื้อตู้เย็นกับโทรทัศน์ดีกว่า
ค่ะ อืม
ด้วยความเป็นเด็กดีเนาะก็นับวันให้เสร็จสับทีนี้ปุ๊บไปยังไม่ถึงตู้เย็นโทรทัศน์เลยไปได้รองเท้ามาสี่คู่แสนหนึ่ง
เออ อืม ขออีมิก
คนเดียว
เออ แล้วตู้เย็นก็คือไม่ได้
ไม่ได้ตู้เย็นโทร
แล้วบัลเลนใบนั้นก็ไม่ได้คือสรุปคือไม่ได้เฮียอะไรเลย
ไม่ได้ ใช่
แทนที่วันนั้นกูหยิบมาดีหน้าด้านๆหน่อยแบบอ่ะป้าป้าหนูเอาอันนี้เลยอย่างเงี้ยได้แล้ว แล้วก็ไปปล้นเอาอีกทีนึงยังได้เลย
ทีวีกับตู้เย็นน่ะ